นี่คือเหตุผลที่บอสโจยกให้ยายแหลมเป็นวีรบุรุษ เหตุผลใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ บอสโจได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกครับพี่น้อง ยกย่องเอายายแหลมหรือว่าพ่อแหลมนี่ ขึ้นเป็นวีรบุรุษ วีรบุรุษในด้านใดครับ เพิ่นโพสต์เมื่อกลางดึกนี่ละ วีรบุรุษผู้นำพาหนุ่มโจ บุกเบิกโลกออนไลน์ เพชรบ้านแพง ยุคแรกเริ่ม เป็นรูปปั้นบักใหญ่บัดหนึ่ง รูปปั้นพ่อใหญ่แหลม ถือว่าเป็นการประกาศให้แฟนคลับ FC หรือผู้ใดติดตามมาใหม่นี่ได้ฮู้ว่าพ่อแหลมนี่ เป็นคนแรก ที่นำพาให้บอสโจได้สร้างคอนเทนต์ต่างๆ เด้พี่น้อง ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆ นะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ยายแหลมจะเป็นดาราประจำช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดดๆ ถึงขนาดสั่งห้ามยูทูบเบอร์คนอื่นถ่ายก่อนครับ ต้องบ่ให้ถ่ายน่ะ ตอนเริ่มแรกเลยน่ะ พ่อแหลมนี่เป็นดาราประจำช่องใหญ่เท่านั้น ต้องช่องใหญ่ได้ถ่ายก่อน ผู้อื่นสิถ่ายต้องขออนุญาตครับ เป็นถึงขนาดนั้นครับ ในยุคเริ่มแรก ของพ่อใหญ่แหลม ตั้งแต่เอาพ่อใหญ่แหลมเข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างคอนเทนต์ตั้งแต่ปิ้งปลากระป๋อง หลากหลายคอนเทนต์ครับ ตั้งแต่แรกเริ่มอะ ถือว่าเป็นยุคบุกเบิก บุกเบิกทางด้านโซเชียลของบอสโจในช่วงนั้นก็ว่าได้ พ่อแหลมกลายเป็นดารา ดาราประจำช่อง ที่ผู้อื่นบ่สามารถที่ไปถ่ายได้ ต้องได้รับอนุญาตจากบอสโจเท่านั้นถึงจะไปถ่ายหล้าน้อย เอ้ย ถึงจะไปถ่ายพ่อใหญ่แหลมได้ บ่คือยุคปัจจุบันเด้ครับ ยุคปัจจุบันตั้งแต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามา ปล่อยให้ยูทูบเบอร์ช่องไหนก็ได้ไปถ่าย แต่ในช่วงนั้นกำลังฮิตกำลังฮอตอีหลีครับ พ่อใหญ่แหลมเนี่ย ตั้งแต่เพิ่นลงจากคณะเสียงอีสานมาเนาะ บอสโจก็ได้ไปดึงโตมา ถือว่าเป็นผู้ที่นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยแฟนคลับ FC พ่อใหญ่แหลมก็หลายเด้ครับ บ่แม่นน้อยเด้ เพราะว่าลาวเป็นตลก ตลกในวงการหมอลำนี่ระดับประเทศครับ ณ ยุคนั้นเด้ เฮาสิเห็นปัจจุบันนี่บอสโจเพิ่นให้พ่อแหลมทำงานแบบอิสระ ไผสิว่าจั่งใดก็ตาม ลาวก็สิยกย่องของลาว เฮาสิเห็นว่าพ่อใหญ่แหลมนี่ ลาวก็เฮ็ดไปตามประสาของลาวล่ะ ตามสิ่งที่ลาวมัก บอสโจบ่เคยขัดครับ ขอเงินเท่าใดให้ ให้ด้วยบูชาคุณนี่ล่ะ ด้วยคุณครับ คุณที่ร่วมกันสร้าง คุณที่ร่วมกันก่อ ถ้าบ่มีพ่อใหญ่แหลมนี่ ผู้ติดตามทางช่องสาวน้อย ณ ตอนนั้นก็บ่เพิ่มขึ้นเด้ เพราะว่าอาศัยชื่อเสียงของพ่อใหญ่แหลม ณ ตอนนั้น จน ณ ปัจจุบันนี่บอสโจบ่สามารถที่สิถิ่มพ่อใหญ่แหลมได้ ลาวสิเฮ็ดจั่งใดก็ตาม จั่งใดก็ให้เงินลาวคือเก่า ให้ค่าโตลาวคือเก่า นอกเหนือจากค่าโต ลาวสิขอส่ำใดก็ได้ ตามแต่ใจลาวว่าซั่นเถาะ ตามแต่ใจลาวมัก ตามแต่ใจลาวชอบ บอสโจสิบ่เว้าบ่ว่า ผู้ใดสิว่าให้พ่อใหญ่แหลมจั่งใดก็ตาม ลาวก็บ่ว่าครับ ลาวบ่ถิ่มบ่ปา เพราะหยังครับ ลาวบ่ลืมคุณ ลืมคุณของพ่อใหญ่แหลม ที่เป็นผู้นำพาโลกโซเชียลให้กระเพื่อมขึ้น ณ ยุคแรกๆ ที่เพิ่นเฮ็ดยูทูบ เพราะเพิ่นเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้แรก ก่อนที่จะเกิดสร้างยูทูบขึ้นให้อีกหลายๆ หลายๆ ช่อง ต่อมา หลายๆ ช่องบ่ได้มีโอกาสได้ถ่ายพ่อใหญ่แหลมครับ เพราะว่าพ่อใหญ่แหลมนี่เป็นดาราช่องหลักเท่านั้น ณ ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้ เราถึงยกให้พ่อใหญ่แหลมนี่เป็นวีรบุรุษของโลกออนไลน์ ผู้ก่อสร้าง ผู้ก่อตั้งโลกออนไลน์ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนมาถึงยุคปัจจุบันนี่แหละครับ เป็นเวลาหลายสิบปี 10 กว่าปีเด้อครับ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ที่พ่อใหญ่แหลมได้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่พุ้นจนถึงบัดนี้ครับ ลาวก็ไปไสบ่ได้เฉกเช่นเดียวกัน เพราะด้วยอายุครับ ด้วยอายุอานาม ลาวก็บ่สามารถที่จะไปทางอื่นทางอื่นได้เฉกเช่นเดียวกัน บอสโจก็บ่สามารถสิถิ่มสิปะได้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ก็ยังยกย่องเชิดบูชาเทิดทูนคุณงามความดีที่ลาวสร้างลาวแปลง มาจนถึง ณ ตอนนี้ล่ะ เพราะว่าอาศัยตอนนั้นชื่อเสียงพ่อใหญ่แหลมก็ดังครับ เป็นที่ฮู้จักกัน บ่มีไผสิบ่ฮู้จักพ่อใหญ่แหลมครับ นั่นละหลักการและเหตุผลเพิ่นที่เพิ่นยกย่องเอาพ่อใหญ่แหลมเป็นวีรบุรุษ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาเบิ่งมาแยงช่องไทสีเกดชาแนล อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม